Light Farm Light Farm สินค้าดีมีมาตรฐาน Light Farm Light Farm
ค่ะยินดีต้อนรับสู่ไลฟ์ฟาร์มนะคะ สินค้าตัวนี้ค่ะ เป็นหลอด ปิงปอง 1 วัตต์นะคะแบบ LED นะคะมีให้เลือกอย่างหลากหลายสีสันค่ะ
ไฟสว่างติดทนยาวนาน เรามีความจริงใจเรื่องบริการตอบข้อมูลชัดเจ
เป็นขั้วเกลียว E27 นะคะ
น
ตัวนี้ค่ะเป็นตัวอย่างนะคะเราเลือกใช้กับ
หากคุณต้องการจะส่งเลยไหมมีช่องทางมากมาย
สายระย้าค่ะเป็นขั้วกันน้ำนะคะติดตั้งภายนอกภายในก็ทำให้สวยงามมากๆเลยค่ะ
ราคาย่อมเยาคุณภาพไม่เบาบอกเลยว่าสบาย ส่งตรงถึงบ้านเก็บเงินปลายทางไม่ต้องวุ่นวาย Light Farm Light Farm สินค้าดีมีมาตรฐาน Light Farm Light Farm ไฟสว่างติดทนยาวนาน เรามีความจริงใจเรื่องบริการตอบข้อมูลชัดเจน หากคุณต้องการจะส่งเลยไหม มีช่องทางมากมาย ราคาย่อมเยาคุณภาพไม่เบา บอกเลยว่าสบาย ส่งตรงถึงบ้านเก็บเงินปลายทางไม่ต้องวุ่นวาย ฉันรัก Light Farm มาตรฐานและความจริงใจสำคัญที่สุด